คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม ครับมื้อนี้คนละไพ่ Channel นะครับก็สินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งไม้มงคลนะครับที่ปลูกประดับนะครับ หรือปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศนำตามโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ พี่น้อง ครับนั่นก็คือต้นบันไดเศรษฐีนะครับ หรือว่านตะขาบเนาะพี่น้องนะครับ ครับเราไปเบิ่งลักษณะทั่วไปของต้นว่านตะขาบนะครับ หรือต้นบันไดเศรษฐีกันเลยครับพี่น้อง ครับเพิ่นจัดเป็นพันธุ์ไม้นะครับ ขนาดเล็กนะครับลำต้นเป็นป้องนะครับ มีลักษณะกลมโตนะครับเท่ากับหางหนูนะครับ หรือมะพร้าวอ่อนนะครับพี่น้อง แต่เมื่อลำต้นนั้นสูงขึ้นก็จะกลายเป็นไม้เลื่อยนะครับต้นหนึ่งยาวประมาณ7-10 ฟุตเนาะพี่น้องนะครับ ทุกส่วนนะครับอวบน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำยางสีขาวภายในนะครับ เมื่อต้นสูงมีลักษณะเป็นไม้เลื่อยนะครับยาวใบออกตรงข้ามกันนะครับ เป็นปีกนะครับพี่น้อง สองข้างนะครับ จากโคนไปถึงยอดเลยนะครับ พี่น้องมองคล้ายกับตัวตะขาบนะครับ ส่วนใบนะครับมีรูปรีนะครับ แกมรูปขอบขนานนะครับกว้างประมาณ 0.5 นะครับเซนติเมตรนะครับยาวประมาณนะครับ2-4เซนติเมตรเนาะพี่น้องนะครับปลายใบแหลมนะครับ แผ่นใบอวบหนานะครับ สีเขียวเข้มนะครับบ่มีก้านนะครับพี่น้องใบออกติดกันนะครับ เป็นปีกนะครับสองข้างนะครับ จากโคนถึงยอดเลยนะครับ พี่น้อง ดูคล้ายๆกับตะขาบเนาะพี่น้องนะครับ ส่วนดอกของเพิ่นนะครับบ่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเพิ่นออกดอกยากนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือลักษณะทั่วไปของต้นว่านตะขาบนะครับ หรือบันไดเศรษฐีนะครับ พี่น้องครับเข้าไปเบิ่งสรรพคุณและประโยชน์ของเพิ่นเลยนะครับครับ ต้นว่านนะครับ ตีนตะขาบนะครับ หรือว่านบันไดเศรษฐีนะครับ นิยมปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ พี่น้องเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับ มีความเชื่อกันว่านะครับ หากปลูกว่านนี้นะครับ บันไดเศรษฐีไว้นะครับ จะซอยเสริมนะครับ ในเรื่องของโชคลาภวาสนานะครับ เสริมดวงเสริมบารมีให้กับผู้ปลูกเนาะพี่น้องนะครับครับเพิ่นก็ยังมีสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ พี่น้องทั้งต้นของเพิ่นนะครับมีรสเฟื่อนเมานะครับ แก้พิษตะขาบนะครับ หรือพิษแมลงป่องนะครับ หรือแมลงสัตว์กัดต่อยทุกชนิดนะครับ แก้เคล็ดขัดยอกนะครับ ฟกช้ำดำเขียวนะครับ หมอพื้นบ้านนะครับ มักสินำเพิ่นนะครับ ไปใช้ในทางรักษาพิษจากพวกตะขาบนะครับ หรือแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ แล้วก็โดยนำการบดนะครับ บดผสมกับน้ำมะนาวนะครับ ทาบริเวณที่เฮาถูกสัตว์มีพิษกัดนะครับ พี่น้อง เพิ่นสิซ่อยได้นะครับ ครับ หรือนำไปผสมกับน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ย่างนะครับ ให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่ทานะครับ หรือใส่ทาแผลนะครับ แผลเปื่อยนะครับ แผลหนองนะครับ ต่างๆ ได้นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ ที่ซ่อยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้นะครับ พี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังซ่อยนะครับ อาการฟกช้ำนะครับ หรือบวม เคล็ดขัดยอกต่างๆ นะครับ พี่น้อง แล้วก็แก้น้ำในหูบ่ท่อกันได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ โดยการนำต้นนะครับ และใบสดนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ผสมกับเหล้านะครับ ใส่หยอดในหูนะครับ 1-2 หยดนะครับ เพียง 2-3 ครั้งเท่านั้นนะครับ สิหายไปเนาะพี่น้องนะครับ อาการเป็นหู น้ำในหูบ่ท่อกันเนาะครับ หรืออาการปวดอักเสบในหูนะครับ เพิ่นสิซ่อยได้นะครับ พี่น้อง นี่ก็คือประโยชน์และสรรพคุณดีๆ นะครับ ของต้นบันไดเศรษฐีนะครับ หรือว่านตีนตะขาบเนาะพี่น้องนะครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้คือเก่านะครับ ก่อนสิกินหรือสิใช้นะครับ สมุนไพรทุกตัวนะครับ ก็โปรดศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนนะครับ ก่อนนำมาใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ หรือสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับ อย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับ หรือเภสัชกรไทยนะครับ หรือหมอแผนโบราณตามชุมชนหรือหมู่บ้านของเฮาก่อนนะครับ ถามเพิ่นนะครับว่าวิธีการใช้ ใช้แบบใดนะครับ กินประมาณเท่าไหร่นะครับ ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ รักษาโรคอิหยังได้แน่นะครับ เฮาก็ศึกษาดีๆ ก่อนนำมาใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนล่าภัย Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ